ตอบแล้ว วีเจจ๋าเคลียร์ประเด็นร้อนหลังลือสนั่นขาเตียงหัก แจ้งเหตุไม่ลงรูปคู่สามี เป็นคู่สามีภรรยาที่ไม่ค่อยมีภาพสวีทลงโซเชียล สำหรับวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชกับสามีหนุ่มตุ๊ธนานันต์ หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาปีกว่าแล้ว ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่ยังรักหวานกันเหมือนเดิมหรือเปล่า โดยวีเจจ๋าได้เปิดใจหลังมาร่วมงานเปิดตัวซีรีส์วายที่ศูนย์การค้า ดิเอ็มควอเทียร์ ถึงสาเหตุที่ไม่ลงรูปคู่กับสามีใน ไอ จี และเมื่อถามว่าทำไม ไอ จี เราไม่ลงรูปคู่กับสามีเลย เธอก็ได้บอกว่าจ๋าจะลงในโอกาสพิเศษ แต่ในชีวิตประจำวันก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ เราอยากลงภาพในแบบที่คนติดตามอยากดูมากกว่าค่ะ ตอนนี้อยากเน้นเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องสุขภาพ ชุดที่สวยงาม เลยไม่อยากรวมภาพอะไรที่เปลี่ยนประเด็น แต่ถามว่าลงได้ไหม ก็ลงได้ปกติไม่มีอะไรเลย ก็ยังสวีทกันปกติ ต้องถามว่าวันไหนไม่ได้เจอกันมากกว่าและเมื่อถามต่อว่ามีคนสงสัยบ้างไหมว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ลงรูปคู่เลย เธอก็ได้บอกว่าไม่มี เพราะถ้าเป็นคนที่เขาตามเรา เขาจะรู้ว่าถ้าวันพิเศษก็จะโผล่มา ก็ยังสวีทกันปกติค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย